มีภาษาไทยด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่โกดังก่ออิฐแดง คาเนโมริ ข้างในบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ รู้สึกจะติดทะเลนะฮะ มีท่าเรือ มาครับ เบ โฮดาเตะ ขาย gift shop ไม่มั่นใจว่าถ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอ โอเคครับ เราได้ขออนุญาตทางร้านแล้ว เขาให้ถ่ายรูปได้นะครับผม รู้สึกว่าเราจะมาเจออะไรแวบๆนะครับ
ดูนี้แต่ว่าไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่รู้ข้างในมีเปล่าอ่ะ
ก็ ลุงฮูก พิกเลต แล้วก็ไอ้หมีภูส่วนตัวนั้นก็ เจ้าเอเลี่ยนนะครับ บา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 มิกกี้เมาส์ and Friends คิตตี้ นกปีด็อก
อันไหนคิตตี้
หมี ลอลิคุมะ
อันไหนคิตตี้นี่เหรอ
อันนี้เบล เป็นกล่องดนตรี น่ารักน่ารักนะฮะ น่าเสียดายนะครับ ถ้ามีทิกเกอร์โดนผมแล้ว ซันตาคลอส เรามาดูทางนี้ต่อครับ กล่องใส่เครื่องประดับอัญมณีได้นะฮะ หรือลามาเฮา เป็นงาน Make in Japan สวยน่ารักดี ส่วนอันนี้ก็
มันสมสุไหมเอง เองอยากได้อันนี้ เนี่ย
เป็นแมวควัก ก็แมวเหมือนตัวร้านเดิมนั่นแหละ แต่แค่มาติด
ฮะ ไม่ราคาเท่าไหร่อ่ะ อืม
Made in Japan นะฮะ การันตี
ใช่อ้าวไม่เห็นดังเลย
รู้สึกแมวส้มจะขาดตลาดไม่ค่อยมีของ
อ๋อนี่ไง นี่ไงมีแต่เหลือง
เรามาดูตรงนี้ต่อ กบ ส่วนนี้คิตตี้ โอ้ Hello Kitty น่ารักเชียว
นี่ไงแมว
โอ้ ยกมาทั้ง
เออตัวหนึ่ง Made in Japan ไม่แล้วมันมีติดอยู่ที่ไอ้นี่หรือเปล่าอะคะ
สูง ต้องลองดู
อุ้ยตัวนี้
โอ้ ตัวนั้นใส่ชุดยูกะตะ ชุดกิโมโน
ไม่แล้วมันมีเขียนไหมว่า Made in Japan ห้าพันสี่ร้อยเยน
พันกว่าบาท แต่เราสามารถแต่งเพลงได้นะ
ใช่เหรอ
เอาตุ๊กตาเลือกตุ๊กตาแล้วก็เหมือน custom เองได้
เหรอ
เลือกเพลงที่เราชอบ
อุ้ยเอาเอาอ่ะ
เรียบร้อยครับ โดนไปสองตัว
อะไรนะ
พาสปอร์ต โชว์พาสปอร์ต เราจะได้ทักฟรี โดนแมวใส่ชุดยูกะตะ กิโมโน แล้วก็เป็นตัวโทโทโร่นะฮะ
เสื้อ
ร้านแรกก็โดนไป หลายบาทอยู่ <laughs> เอาครับมาเที่ยว
เสื้อ
ยิ่งเย็น อากาศเริ่มหนาวนะครับ มาดูเรือญี่ปุ่นเนี่ย
ต้องเป็นคนถือ
เรามาอยู่บริเวณท่าเรือนะฮะสักครั้งหนึ่ง
นี่เหรอคลองอะไร
รู้งี้เอาเป็ดตกปลามาด้วยก็ดีนะ
ใช่คลองโอตา
เก้าฮะ ต้นคริสต์มาสลอยน้ำ เปิดไฟแล้วเป็นวันแรก เมืองฟุกาตะเตะ เราได้มาเจอประเดิม โอ้โห อากาศ ดีเวอร์ โคตรแมวฮะ เพียบ gift shop นี่ฮะ กิฟซาริโอ กิฟซาริโอ
อะไรอ่ะเนี่ย ชีส โดนดิ
คิตตี้กิโมโน
โดนดิอย่างเงี้ย เอาเท่าไหร่ก่อน
คุรามิกิโมโน
ตัวเท่าไหร่สอง
น่ารัก
สองพันสองร้อยเยน
นั่นดูสิ นั่นมันใช่ทิกเกอร์ตัวอ้วน มาอยู่ที่นี่ ไม่มีปัญญาเอากลับนะ ใหญ่เกิน มอนชิชิ อ่าฮะ อังบังแมน มากมาย bye bye ทิกเกอร์ มีทุกตัวนะครับ ยกเว้นทิกเกอร์ ฮัลโหล ไปกันต่อ ว้าว นั่นไง นายมาทำอะไรที่นี่
Made in ไหนดูก่อน อ๋อขายเป็นแพ็คคู่เหรอฮะ
อืม ร้านอาหารริมน้ำนะ อ้าว รู้สึกจะมีรถเข็นแบบโบราณโบราณอยู่ด้วย
ตรงหน้าประตูของที่ตรงนี้ครอบครัวเย็นตรงนี้ ป้ายมันเยอะดีอ่ะ เข้าไปดูนี้ไหม
เอาอะเข้าไปเดี๋ยวเสียตังค์อีก สตาร์บัค สตาร์บัค อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ขนม ภายในร้านสตาร์บัค
This is frappuccino. You have hot and ice too. This one is good. It's coldest one.
อืม
Okay.
ค่ะ
Hot is this one.
สั่งรู้เรื่องผมไม่รู้
ฮาร์ด
With ice, blended ice.
มั่มเนาะ
ไอไอหรือเฟเฟ่
Frappe, yeah.
เด็ด
เฟเฟ่
Hi, what size would you like?
อ๋อไซส์ไหนวะ ไซส์นี้ก็พอมั้ง อันนี้
เขา
Bye.
ก่อนจะกลับเราก็กดมอนชิชิ Official Shop หลายๆตัวนะครับ อ้าว <laughs>
ฮัลโหล
อันนี้คือ
หนาวมากครับ
ร้าน มอนชิชิ
มอนคีคี
ไปฮะขึ้นรถ ถึงแล้วนะฮะคืนนี้เราพักกันที่นี่ Hotel My Stay ฮาโคดาเตะ Station นะครับผมไปครับเก็บกระเป๋า หิมะตกหน้าโรงแรมครับ ฮอกไกโด ยังมาเป็นฝอยๆ ก็โอเคฟิน อ่าสวัสดีเช้าวันที่สอง ก็ออกมาหาซื้อมันเผา อ่าที่ Family Mart แต่ มันมีเวลาขายนะฮะ น่าจะช่วงสิบโมงเป็นต้นไปก็เลยไม่ได้กินตอนเช้าหลังจากเมื่อวานเราซื้อมาแล้วสองหัวอร่อย โรงแรมที่เราพักนี่อยู่ตรงข้ามกับอ่าสถานี เจ อาร์ เลย ฮาโกดาเตะ ตอนกลางคืนก็ของเยอะ วันนี้อากาศเย็น มาถึงทะเลสาบ อากาศดีนะฮะ มีตัวอะไรวะ นกเป็ดน้ำ โขงหนึ่ง อ่าเรากำลังมาขึ้น ขึ้นมาแล้วนะ บน เคเบิลคาร์กระเช้า ภูเขาไฟอุสุ
มันมันมันเตี้ยเหรอ อ๋อของนี่เหรอ
有珠山は噴火を繰り返すことがよく知られている活火山で、にじゅっ世紀にはよんどの噴火がありました。
น่าเสียดายถ้าหิมะตกหนาๆน่าจะสวยกว่านี้ อ่าเรา
ไม่เอาเหรอ
ไม่ถ่ายกับไอ้อะถ่ายเหรอ โอเคถ่ายก็ได้ เรา มาอยู่บน ปล่องภูเขาไฟอุสุนะฮะเดี๋ยวจะเดินขึ้นไป
พี่คนนั้นรีบเดินไปแล้ว
ไปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ
ยังไวเลย
บรรยากาศโดยรอบ ก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีหิมะตกมาก็ยังมีคราบ
ลองลื่นลงไป
น้ำแข็ง เกล็ดหิมะตลอดทางอยู่นะฮะอากาศบนเย็น ส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะที่มา ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกัน ก็ใกล้ถึง ยอดภูเขาไฟแล้วนะฮะ มีป้าย ว่าแถวนี้มีกวางกระต่ายหมูป่าอยู่นะฮะ ไปฮะเหลือนิดเดียว ตลอดสองข้างทางก็ใบไม้เป็นสีร่วงไปหมดแล้ว ไปฮะเดินตาม เจโบไป
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไปต่ออีกนิดเดียว ถ่ายรูปไปข้างใน ลบมาลบ พักเหนื่อย อีกไม่ไกล แต่ทำไมเหนื่อย
พี่แกเหนื่อยเดินต่อ พักแป๊บนึงก่อนค่อยต่อ
ข้างบนหลากหลายภาษาเลยหลาย ชาติ เรามาถึงแล้วนะครับจุดบน บนปล่องภูเขาไฟอุสุสามร้อยหกสิบ โอ้เดี๋ยวถ่ายเก็บรูปข้างบนก่อน เดี๋ยวเราจะเดินลงมา โอ้ หิมะเพิ่งจะลงนะ ยังปุยปุยอยู่เลย ไม่น่าทะลึ่งไปจับเลย สวยมาก โอ้สวยสวยสวย ข้างบนนี้อุณหภูมิลบสี่อะฮะ บรรยากาศโดยรอบ สวย ใช้คำว่าสวยเปลือง สาวญี่ปุ่นก็สวย ไปครับ สวยไหม
แรง จะไหลแล้ว
ไปฮะลงกันระวังลื่นด้วย ไม่ใช่ว่ามอเตอร์ไซค์ล่วงไปอ่ะ อ่าแล้วนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะฮะมุมเทเลสระเบียง ติดใคร ก็ คืนนี้เราพักกันที่นี่นะครับ ทาวเวอร์ลอด อ่าอยู่ใจกลางเมืองซัปโปโร ไปครับเดี๋ยวพาเดินเที่ยว สวัสดีครับเช้าวันที่สามเราอยู่หน้าโรงแรมทาวเวอร์ลอด
เดินไปดูในอะไร
ใจกลางซัปโปโร กินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็มาเดินย่อย
จะมีไหมอะตอนเช้าอะ เอาแอบดูในตู้ดิ ไม่มี
มันเผา เหมือนเดิมยังไม่ขาย เดินเล่นฮะฝนเพิ่งจะหยุดตก อากาศสดชื่นมากฮะ ลานจอดรถ
อ้าวมีถอยหลังไม่ได้ด้วยเหรอ
บ้านสวย เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บภาพไปหน่อย ใบไม้ยังเปลี่ยนสีลงเลยอยู่นิดนึงนะฮะ โอเค เก้าโมงสิบห้า อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศา ณ คลองโอตารุครับผม โกดังเก่า เป็นพอร์ตโอตารุ เมืองท่า ท่าเรือนะฮะ นี่ก็คลอง สมัยก่อนก็เอาไว้ขนส่ง มาจากทะเลแล้วก็ตัดเข้าคลองเล็กนะฮะบรรยากาศโดยรอบ วันนี้ไม่มีหิมะนะฮะ ฝนตกน่าจะละลายไปหมดแล้ว โอเคครับ อาหารทะเลสดนะที่นี่ เดี๋ยวต้องลองชิมสักหน่อย ไปครับ ไปกันต่อ
ตัน
ไป ไปได้ ไม่ต้องรีบนะฮะ ไฟเขียวคนเดิน อันนั้นก็ร้านอาหาร โอตารุ ริมกิโกจิ อ่า ค่อนข้างจะเงียบนะ อือฮึ ก้าวากิว ใครจะกล้ากิน แลบบิด โอตารุมิฟฟี่พอร์ตทาว เออฮะ ร้าน ไปกันต่อครับ ถนนคนเดิน คนเดินจริงๆ
สโนปี้วิลเลจ
สนุปปี้ วิลเลจ
เดี๋ยวค่อยเดินฝั่งนี้
สาวกสนุปปี้ก็ต้องไปโดน ก็เลยเป็นร้านเป่าแก้วนะฮะ
น่าจะเป็นเหมือนอะไรนะโอท็อปอะไร
อ๋อตะเกียง
เนี่ยเป็นแบบเหมือนโอท็อป
โอตารุคัดการ์ด สนุปปี้ช็อกโกแลต อุสต็อกเนส
หืมกินเบียร์นะเนี่ย
อืม
กินโคตรได้
กูว่าแล้วกลิ่นไวน์
กินอย่างได้อ่ะ
กลิ่นลอยมาเลยครับ
กินได้มาก
มี free taste ไป taste สักห้าแก้ว <laughs> ฝั่งนู้นก็ร้าน สตอมการ์ด นี่ก็ร้านขนมอะร้านขนมเยอะ สองชั้นเลย ฝั่งนู้นก็ gift shop
ข นมดูน่ากินนะ
gift shop เยอะแยะ
เดี๋ยวค่อยฟังข้ามฝั่งไหน เดี๋ยวข้ามฝั่ง
สายขนมนะฮะมาฮอกไกโดนี่
เลยเตาเลย
เพียบ เราก็มาถึงโอตารุคาเฟ่ฮัลโหลคิตตี้ เราเฉยๆนะฮะ เรามันรักทิกเกอร์มากกว่า ไปฮะเดี๋ยวเดินตามเขาไปก่อนเดี๋ยวเราวนกลับมาดู
คาเฟ่
เค้กคอฟฟี่ เมืองแห่งขนมแท้ๆ นี่ก็หอนาฬิกา บรรยากาศภายในร้าน กล่องเสียง
สี่พันสี่แล้วขาดอีกพันร้อย
ก็น่าจะเป็นร้านเดียวกันกับ ที่ฮาโกนาเตะนะฮะบรรยากาศร้านเหมือนกันผลิตภัณฑ์ก็ เหมือนกัน ไปฮะ เรามาอยู่ใน คิตตี้แลนด์ โนครับ ก็สาวกคิตตี้ก็ เสียตังค์แน่นอน แต่ที่นี่เขาตีตานะ Made in Japan นะไม่ได้ใช้หน้า เราอยู่ที่สตูดิโอจิบิ หรือเปล่า ไปฮะ ว้าว เจ้าไรฝุ่นฮะเจ้าไรฝุ่น เห็นเห็นไม่ได้เลย โอ้ โตโตโร่ สุสานหิ่งห้อย ยูฮู ว้าว บอกแล้วให้มาไม่เชื่ออินเทน ตายแล้วไม่ได้มานี่วาบอที่สุด ตายแล้วถ่ายโทรหาลูกเลย หูยสตูดิโอจีบีอยู่ที่นี่
ตื่นหรือยังคะ
มาแล้วก็ต้องจัดนะฮะ ฮอกไกโดเซลอย ฮอกไกโดบีฟ วากิว โอเคค่ะ จัดแล้วนะฮะสองไม้ ตัวท็อปกับตัวธรรมดา อ่าหลังจากกินข้าวเสร็จก็เจมินิสมัทฉะสวีท ชาเขียว
กินกินด้วยไอติมชาเขียว
ผลิตภัณฑ์ชาเขียวนะ
โอ้ยเรียวชา
อ่า ใครสนใจไหมฮะแมนดารินครับ ชั้นสองไป ตามหาจนเจอฮะได้มาสองหัว หลายสาขาแล้ว มันเผา สวัสดีเช้าวันใหม่ วันนี้เราจะไปฟูโรโน ไปน้ำตกชิราอิเกะ เดินทางขึ้นเหนือบนเกาะฮอกไกโดกันครับ ก็ระหว่างทางแวะ เข้าห้องน้ำจุดพักรถ เดินทางต่ออีกประมาณสองชั่วโมง มีฝนลงเม็ดปล่อยๆฮะ ไอวามิสวะ โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะครับน้ำตก ชิราชิเกะหรือน้ำตกหนวดขาวหรือขาวขาว
จะเห็นแม่น้ำบีเออยู่ตรงนี้น้ำตกอยู่ด้านนี้
ก็มา มีฝน ต้อนรับ นี่อยู่ในเมือง บี เอ นะฮะ บี เอ แม่น้ำ บี เอ ความสวยงามของน้ำตกที่ไหลออกจากพื้นนะฮะไม่ได้มาจากคลองออกมาจากพื้น น้ำใสมาก ยอดเขาก็หิมะปกคลุม นักท่องเที่ยวก็เยอะ นะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพกัน ว้าวความสวยงามของน้ำตกชิราฮิเกะ เมืองบิเอะจังหวัดฮอกไกโดครับผม สวย น้ำไม่ฟ้าเลย เรามาถึงแล้วนะครับลิงเกิลเทเลส ตอนนี้ก็ฝน ตกแต่ฝนเป็นเกล็ดน้ำแข็ง นะฮะดูกัน ลิงเกิลเทเลสกระท่อม เทพนิยายหมู่บ้านเทพนิยาย ว้าว อุยจ้ะ ร้านแรกกัน ของซินเวเนีย ที่ระลึก
ไม่ให้ถ่ายรูป
ไม่ให้ถ่ายรูปอีก โอเค ข้างนอกได้อย่างเดียวนะครับไม่ให้ถ่ายเก็บภาพ ไปฮะ ส่วนใหญ่ ภายในร้านห้ามถ่ายรูปและวิดีโอนะน่าจะเป็นงาน handmade น่าจะสงวนสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ก็เก็บบรรยากาศภายนอก วันนี้ อากาศเย็นฮะแต่มีฝนลงละออง หิมะก็ตามภาพละลายไปบ้างแล้ว แต่คืนนี้หรือพรุ่งนี้นี่น่าจะถล่มหนักสิบชั่วโมงต่อเนื่องนะดูจากพยากรณ์อากาศไว้ ก็ไม่เป็นไรครับ ทำบุญมาน้อย โอเคครับผม บรรยากาศรอบๆก็มีกิจกรรม adventure รู้สึกจะเหมือนมีลานสกีด้วยนะฟูราโน่ ข้างบนก็มีเคเบิลขึ้นไปน่าจะเป็นกระเช้า ลานสกี บนเขาก็หิมะยังไม่ขาวเท่าไหร่นะ ยังตกไม่เต็มที่ โอเคครับ นี่ก็โรงแรม โอ้ยบรรยากาศดี คิดถึงกาลายูซาวะเลย หิมะยังไม่เต็มนะฮะ ถ้าเต็มแล้วนี่ปกคลุมไปด้วยหิมะนี่น่าจะงดงาม สวัสดีครับเช้าวันสุดท้ายที่ญี่ปุ่นบนเกาะฮอกไกโด นี่เรามาอยู่ที่สนามบิน เตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับไปครับเช็คอินกัน สวัสดีครับ ถึงแล้วครับ บ้านของเรา สุวรรณภูมิไปครับเอากระเป๋าเสร็จไปบ้าน จะทำงานหาเงินแล้วเอามาเที่ยวต่อ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ